สวัสดีครับ คุณเคยไหม ตอนต้นปีบอกกับตัวเองว่า ปีนี้จะออกกำลังกายทุกวันนะ หรือจะอ่านหนังสือให้ได้ 30 เล่ม แต่พอผ่านไปแค่เดือนเดียว ทุกอย่างก็เหมือนถูกลืม การตั้งเป้าหมายมันไม่ยากหรอกครับ แต่การรักษาเป้าหมายให้สำเร็จนี่สิ คือของจริง วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่อง ศิลปะของการตั้งเป้าหมาย แบบที่ทำให้คุณไม่หลุด ไม่ล้มเลิก และสำเร็จได้จริง ทำไมต้องมีเป้าหมาย เป้าหมายก็เหมือนเข็มทิศครับ เวลาที่เราเหนื่อย ท้อ หรือหลงทาง มันคือสิ่งที่ช่วยพาเรากลับมาโฟกัส มีงานวิจัยบอกว่า คนที่ตั้งเป้าหมายอย่างชัดเจน สมองจะหลั่งโดปามีนได้มากกว่า ซึ่งก็คือสารที่ช่วยให้เรารู้สึกมีกำลังใจ มีแรงอยากลงมือทำ ตั้งเป้าหมายให้ถูกต้องด้วยหลัก SMART หลายคนล้มเลิกกลางทาง เพราะตั้งเป้าหมายแบบกว้างเกินไป เช่น จะเก่งภาษาอังกฤษ หรือจะหาเงินให้ได้เยอะๆ ลองเปลี่ยนมาใช้หลัก SMART ดูครับ Specific เจาะจงให้ชัด เช่น จะฟัง podcast ภาษาอังกฤษวันละ 15 นาที Measurable วัดผลได้ เช่น อ่านหนังสือ 12 เล่มภายใน 6 เดือน Achievable ทำได้จริง ไม่เพ้อเกินไป Relevant สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตคุณ Time bound มีกรอบเวลา เช่น ภายใน 3 เดือน เทคนิคเล็ก ๆ ที่ช่วยให้คุณไม่หลุดกลางทาง แบ่งเป้าหมายใหญ่ให้เล็กลง เช่น อยากเขียนหนังสือหนึ่งเล่ม ก็เริ่มจากวันละ 300 คำ อย่ารอให้มีแรงแล้วค่อยเริ่ม เพราะการเริ่มจากก้าวเล็ก ๆ จะสร้างโมเมนตัม จินตนาการภาพตัวเองในวันที่สำเร็จ ลองหลับตาแล้วคิดว่า ถ้าเราทำสำเร็จแล้ว เราจะรู้สึกยังไง ภาพนั้นจะช่วยให้คุณไม่ถอดใจง่าย ๆ ใช้พลังของคนอื่นให้เป็นประโยชน์ เล่าเป้าหมายให้เพื่อนฟัง แล้วขอให้เขาช่วยถามเราทุกสัปดาห์ มันจะช่วยให้คุณมีวินัยมากขึ้น ทบทวนเป้าหมายสม่ำเสมอ สัปดาห์ละครั้งก็ยังดีครับ แค่เปิดดูว่า ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้ว ถ้าต้องเปลี่ยนแปลงก็ไม่เป็นไร ขอแค่ไม่ละทิ้งมัน แรงบันดาลใจจากคนที่ไม่ยอมแพ้ต่อเป้าหมาย เชอริล แซนเบิร์ก รอง CEO ของ Facebook ตั้งเป้าหมายสนับสนุนผู้หญิงในที่ทำงาน จากแค่ความคิดกลายเป็นหนังสือชื่อ Lean In และขยายไปสู่เครือข่ายระดับโลกอย่าง Lean In But ORG หรือแม้แต่คนธรรมดาอย่างนักวิ่งมือใหม่ ที่เริ่มจากวิ่งแค่ 500 เมตรต่อวัน แต่วันหนึ่งก็เข้าเส้นชัยในมาราธอนเต็มระยะได้ มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ครับ แต่มันคือความชัดเจน บวกกับความสม่ำเสมอ บวกกับความเชื่อมั่นในตัวเอง การตั้งเป้าหมายไม่ใช่เรื่องของสิ่งที่เราอยากได้ แต่มันคือสิ่งที่เราเต็มใจลงมือทำวันแล้ววันเล่า เป้าหมายที่ดีจะค่อยๆ สร้างคุณคนใหม่ขึ้นมาทีละนิด แบบที่คุณเองอาจคาดไม่ถึง ถ้าคุณชอบตอนนี้ฝากกดไลค์และกดติดตามช่องเรียนรู้ไปรักไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า ขอให้ทุกเป้าหมายของคุณไม่ใช่แค่ฝัน แต่กลายเป็นจริงทีละก้าว สวัสดีครับ